เราปิดท้ายกันที่ปรากฏการณ์ในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องใช้คำนี้ไม่ผิดเลยนะฮะ
ครับ
เจ้าของพัดลมฮาตาริ
เออ
บริจาคเงิน เก้าร้อย ล้านบาทให้กับมูลนิธิของรามาธิบดีนะฮะ กลายเป็นกระแสชื่นชมนะครับ เพจ Facebook ของโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยโพสต์เรื่องราวเอาไว้ บริษัทฮาตาริอิเล็กทริกจำกัด โดยคุณจุน คุณสุนทรีวนวิทย์ และก็ครอบครัวบริจาคเงิน เก้าร้อย ล้านบาท ให้กับมูลนิธิต่างๆของรามาธิบดี สาม สามกองทุนด้วยกัน
ครับ
คือเป็นการสมทบทุนเพื่อโครงการปรับปรุงอาคารโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี หนึ่งร้อยหกสิบ ล้าน สมทบทุนโครงการศูนย์การแพทย์รามาธิบดีศรีอยุธยา สามร้อย ล้านบาท และสมทบทุนในโครงการอาคารโรงพยาบาลรามาธิบดี
อืม
ย่านนวัตกรรมโยธีอีก สี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาทรวมเป็นก้อนกลมๆก็
ครับ
เก้าร้อย ล้านบาท
โอ้โหแล้วหลังจากข่าวนี้ถูกแชร์ออกไปครับหลายคนเข้ามาชื่นชมนะครับบางคนบอกว่าที่ซื้อพัดลมฮาตาริมาเนี่ยไม่ผิดหวังเลย
ครับ
บางบ้านเนี่ยใช้พัดลมยี่ห้อนี้แล้วเหมือนเหมือนได้ร่วมทำบุญบริจาคด้วยอ่ะถือเป็นบุญยิ่งใหญ่ด้วยบางรายบอกว่าโหที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวนี้บริจาคเป็นร้อยล้านนะนับครั้งไม่ถ้วนปิดทองหลังพระตลอดเลยแล้วเราก็มีข้อมูลนะครับว่านอกจากบริจาคให้มูลนิธิของรามาธิบดีแล้วเนี่ยอากงจุนเนี่ยยังได้บริจาคเงินให้มูลนิธิหลายๆอื่นมหาวิทยาลัยอีกอื่นๆอีกหลายแห่งด้วยนะครับ
ใช่ ครับ ใช่ครับ คือคนไปเช็คประวัติของ
เนี่ย ครับ เออ
อากงจุนด้วยนะฮะปัจจุบันอากงจุนอายุ
ครับ
แปดสิบห้า ปีนะครับ ท่านจบเพียงแค่ชั้นปสอง ทำงานตั้งแต่อายุ
อืม
สิบสอง ปี เริ่มจากการเป็นลูกจ้าง กวาดพื้น ร้านขายข้าวสาร เป็นช่างทำทอง ขับรถโดยสารรับจ้าง แล้วก็ไปรับจ้างทำป้ายพลาสติก
ครับ
ลูกจ้างโรงกลึง ช่างทำแม่พิมพ์ ฉีดชิ้นงานพลาสติก และนี่คือจุดเริ่มต้นเลยนะฮะ พอปี สองแปด ทำโครงพัดลมด้วยพลาสติก แล้วก็เริ่มต้นในแบรนด์ที่มีชื่อว่า เค
อ่า
รับจ้างผลิตพัดลมให้กับแบรนด์ญี่ปุ่น ต่อมาตอนอากงจุนอายุ ห้าสิบสอง ปี สร้างแบรนด์พัดลมของตัวเองขึ้นมาใช้แบรนด์ว่าฮาตาริ อาจจะนึกว่าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นแต่ไม่ใช่นะฮะเป็นแบรนด์ของคนไทย
ครับ อ่าเนี่ยครับ
นี่ธุรกิจก็เติบโตมาตลอดนะครับ คนใกล้ชิดบอกเลยว่าท่านเป็นคนสมถะมาก
ใช่เรียบง่ายมากแม้จะมีฐานะร่ำรวยมหาศาลนะครับแต่ของที่แพงที่สุดติดตัวอากงจุนก็คือนาฬิกาข้อมือไม่ถึง สองพัน บาทนะครับ
ครับ
ไม่ใส่แบรนด์เนมไม่มีรถสปอร์ตไม่มีเรือยอชต์ไม่มีเครื่องบินส่วนตัวครับแล้วก็เมื่อปี ห้าห้า ที่ผ่านมาครับที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงก็มีมติเป็นเอกฉันท์ครับให้อากงจุนได้รับพระราชทานปริญญาบัตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาบริหารธุรกิจเพื่อเป็นเกียรติประวัติด้วย
ครับ เขาบอกว่าท่อนหนึ่งของคำประกาศเกียรติคุณเนี่ย
เนี่ยฮะ
เขาระบุเอาไว้แบบนี้นะครับ
ครับ
เมื่อประสบความสำเร็จในการงานอาชีพแล้ว นายจุนมิได้ลืมตอบแทนสังคม
อืม
แต่กลับคิดเสมอว่าจะต้องตอบแทนสิ่งที่ดีงามให้สังคม ช่วยเหลือผู้อื่นที่เดือดร้อนและด้อยโอกาสด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ครับนี้กลายเป็นกระแสนะคนก็มาแชร์พัดลมฮาตาริที่อยู่ในบ้านของตัวเองด้วยแล้วมีคำหนึ่งน่ารักน่ารักมากคนบอกว่าต่อไปนี้จะไม่ใช้เท้าเปิดหรือปิดพัดลมแล้ว
ใช่ ครับ อ่
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้